ใครที่เคยสงสัยว่านายกเศรษฐาเดินทางไปต่างประเทศทำไม ภาพข้างหลังนี้คือคำตอบนะครับ หลังจากนายกเศรษฐาเคยมีโอกาสหารือกับทาง CEO ของ Microsoft ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 66 ในการประชุม APEC ล่าสุดครับ 1 พฤษภาคม 67 Microsoft เขามีการจัดงาน Microsoft Build AI Day สัตยานาเดล่า CEO ของ Microsoft นาเดล่าได้มีการประกาศแผนการลงทุนและแผนงานของ Microsoft ที่ประเทศไทยเอาไว้เพียบเลยครับ โดยนาเดล่าเขาประกาศนะครับว่า Microsoft จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์และ AI ให้กับประเทศไทยครับ แล้วหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะต้องมีแน่ ๆ เพื่อการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้น นั่นก็คือ Microsoft จะมาจัดตั้งเป็น Data Center ที่ประเทศไทย รวมถึงเสริมทักษะด้าน AI ปัญญาประดิษฐ์ให้กับคนไทยมากกว่า 100,000 คนด้วย เพราะว่าทาง Microsoft เขามีเป้าหมายนะครับ ในการเสริมทักษะ AI ให้กับผู้คนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้